Tiṭṭho sabbaññutañāṇaṃ isanto athavako
ที่ขาดไม่ได้เลยนะ ก็คือเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ มหาเสน่ห์ เพศตรงข้าม หรือว่าเพศเดียวกัน ให้ผู้คนทั้งหลายมารัก ทำให้บุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือบุคคลต่างๆ มาชื่นชอบในตัวเรา มารัก มาหลงในตัวเรา รักเรา หลงในตัวเรา เสน่หาในตัวเรา ก็ให้เงินเรา อาจจะเป็นเงินหรือเป็นสิ่งของอย่างอื่นก็ได้ มหานิยมก็คือ หมายถึงผู้คนทั้งหลายต่างชมชอบ เป็นที่ชื่นชอบต่อเจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงาน เจรจาทำธุรกิจค้าขายอะไรเงี้ย ก็ประสบความสำเร็จ อาจจะได้เลื่อนยศ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือขึ้นเงินเดือน ถ้าเรามีเมตตา มีมหานิยมมหาเสน่ห์แล้วนะ เดี๋ยวมันจะมีโชคลาภตามมา การเสี่ยงโชค ซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ เสี่ยงดวงอะไรต่างๆ ก็ได้ ทำทั้งทีต้องทำให้ดี ลงให้หมด ลงให้ครบ